สวัสดีเหล่าผู้มาเยือนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Photon Planet กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งรายการนี้ก็จะเป็นรายการ Everything for Review กับของเล่น Transformers Rise of the Beasts Deluxe Class Autobot Mirage นะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องของ Mirage นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูป artwork ของ Mirage ในภาคนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโลโก้ Autobot แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อ Autobot Mirage นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Transformer Rise of the Beast นะครับ อันนี้โลโก้ของ Hasbro โลโก้ Transformer นะครับ แล้วก็โลโก้ Autobot ตรงนี้ ด้านบนก็โลโก้ Transformer Rise of the Beast เช่นกันนะครับ ด้านข้างก็จะมี artwork เสริมเผยมานิดนึง แล้วก็เป็นโลโก้แบรนด์ของ Transformer นะครับ ตรงนี้ก็โลโก้ Autobot นะครับ และด้านข้างก็จะเป็น artwork อีกแบบของ Mirage นะครับ ด้านบนก็จะเป็นโลโก้ Autobot นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบุว่า Deluxe Class นะครับ หลายภาษาเลย ด้านหลังก็จะเป็นภาพ render ของตัวของเล่นนะครับ ก็จะเป็น Mirage ร่างหุ่นกับร่างรถนะครับ ซึ่งทั้งหมดจะแปลง 24 step นะครับ แล้วก็ร่างรถเนี่ยจะเป็น คือมันก็อิงจากรถพอร์ตในหนังภาคนี้แล้วแหละนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ตัวของเล่น mainline อันนี้มันไม่ได้ลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยทำให้ร่างรถมันไม่ได้ตรงหนัง 100% นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Hasbro นะครับ ตรงนี้ช่างมันเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ ช่างมัน แล้วก็ตรงนี้จะไปเขียนว่า Autobot Mirage นะครับ โอเค กล่องมีเท่านี้นะครับ ไม่มีฉากหลังนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ Studio Series เพราะงั้นไม่มีฉากหลังนะครับ มีแค่กล่องลังด้านในที่ไว้แพ็คหุ่นที่มันเป็นลายโบราณคดีอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ซึ่ง mainline มีทุกกล่องนะครับ แบบเนี้ยนะครับ โอเค ก็กล่องมีเท่านี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูร่างหุ่นของ Mirage ตัวนี้นะครับ โอเค ก็ร่างหุ่นเนี่ย เรียกได้ว่าอิงจากตัว CG ในหนังมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ติดแค่ว่าตรงหัวเนี่ยจะเป็นหัวแบบใส่หน้ากากนะครับ ซึ่งแบบหน้ากากเนี่ยแบบที่ใส่หน้ากากอย่างนี้เนี่ย มันไม่มีในหนังนะครับ มันมีเฉพาะใน artwork แบบเมื่อกี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ล้อเนี่ยล้อมันจะไม่ค่อยตรงหนังเท่าไหร่เพราะว่า คืออันนี้ล้อมันอยู่ตรงแขน แต่ว่าในหนังเนี่ยล้อมันจะอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ไม่มีใครทำมาแก้ชิ้นส่วนนี้เลยนะครับ มีแต่คน custom แบบ custom เฉยๆนะครับ แล้วก็ detail ส่วนใหญ่ก็ เรียกว่า detail ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ มันด้วยความที่ main line มันเป็นลายเด็กด้วยแหละ ก็เลย detail ก็เลยแบบสีมันจืดๆแล้วก็ไม่ค่อย มีรายละเอียดอะไรเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมรีวิวเสร็จก็ค่อยไปทำสีต่อนะครับ โอเค ก็ ตรงนี้ก็เป็น detail ชิ้นหลอกของล้อนะ ล้อหลังนะครับ ซึ่งในหนังก็น่าจะเห็น ซึ่งในหนังนี้ก็เห็น โผล่มาอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันติดระบบแปลงร่างเขาก็เลยทำชิ้นหลอกตรงนี้มานะครับ ส่วนด้านหลังนี่พูดนี้เลยนะ แบกเป้เน้นๆ <laughs> ก็อย่างว่า CG ในหนังมันแปลกๆอยู่แล้ว พอมันทำของเล่นมันก็มีปัญหาอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คือแขนนะครับ เพราะว่า ตรงแขนตรงนี้มันมาดูโค้งมาอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่มีจุดขยับแบบปรับให้มันตรงองศาเลยนะครับ ทำให้ผมรู้สึกว่าแขนมันดูโค้งแปลกๆจน เหมือนไม่หลายกระดูกหักกันไม่รู้อะอารมณ์นั้นอะ แต่ ถ้าจัดท่าดีๆผมว่ามันก็สวยแหละนะครับ โอเค สำหรับร่างหุ่นก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นปืนนะครับ ซึ่งปืนเขาแถมมาให้อันเดียวนะครับ ก็ถ้าจะให้ดูดีสุดใส่ข้างซ้ายนะครับ ที่จริงมันใส่ได้สองข้างแหละ แต่ว่าผมว่าใส่ข้างซ้ายดูดีสุดแล้วนะครับ นี่ครับ อุ้ยโทษที ก็ ใส่แล้วมันจะ ดู smooth ที่สุดนะครับ ถ้าไม่ใส่ข้างขวาเนี่ย มันจะดูเป๋ไปนิดนึงนะครับ แต่เห็นใน AliExpress อ่ะมันมีชุดแต่งปืนอยู่นะครับ ซึ่งใส่แล้วดูดีเลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับ ไว้มีตังค์ก่อนค่อยซื้อ โอเค ก็ใส่ปืนแล้วก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นการเทียบสเกลดังนี้นะครับ Studio Series 100 Rise of the Beast Bumblebee Studio Series 108 Rise of the Beast Wheeljack Buzzworthy Bumblebee Studio Series 102 Rise of the Beast Optimus Prime และตัวสุดท้าย Studio Series 109 Bumblebee Movie Concept Art Megatron ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการแปลงร่างจากหุ่นเป็นรถนะครับ เริ่มจากตัวแขนก่อนเลยนะครับ ก็หมุนอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนมืออย่างนี้ และด้านนี้ก็ เอามาเสียบให้ตรงรูนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นเดือย ตรงนี้เป็นรู ก็เสียบไปเลยนะครับ หมุนให้ตรงไว้นะ โอเค ถ้ามันเข้ากันได้ก็จะประมาณนี้นะครับ อีกข้างก็ทำเหมือนกันครับ หมุน หมุน แล้วก็เสียบ โอเค ส่วนด้านหลังก็แกะตรงนี้นะครับ แกะ แล้วตรงนี้ก็แกะเหมือนกัน โอเค แล้วอย่างก็พับกระโปรงลงมากระโปรงรถนะครับ แล้วก็หมุนอันนี้ออกมา โอเค ประมาณนี้สำหรับส่วนด้านบน ส่วนด้านล่างก็หมุนเอวนะครับ หมุนเอวอย่างนี้ แล้วก็แกะตรงนี้ออกมา อย่างนี้ โอเค แล้วก็ หมุนอย่างนี้ โอเคแบบนึง แล้วก็พับอย่างนี้นะครับ พับขึ้นไปอย่างนี้เลย แล้วก็ดันตรงนี้ลงมา แล้วก็ปิดตรงนี้ไปครับ แล้วก็ล็อกไปเลย ประมาณนี้นะครับ อีกข้างก็ทำเหมือนกันครับ อย่างนี้ แล้วก็ พับขึ้น แล้วก็ปิด แล้วก็เอาตรงนี้ลงมาล็อก โอเค ประมาณนี้ แล้วจากนั้นก็ ประกบสองข้างเข้ากันนะครับ โอเค แล้วก็ แป๊บนึง แล้วก็หมุนตรงนี้ขึ้นครับ อย่างนี้ แล้วก็ดันลงมาอย่างนี้ครับ ให้ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้ โอเค แล้วก็ส่วนนี้ บอกตรงว่าผมลองแปลงแล้วมันค่อนข้างยากนะครับ ก็คือ ดันให้มันเข้ามาประกบให้สนิทนะครับ ซึ่งมันมีชิ้น บังเยอะครับ นี่ครับ ก็ พยายามให้ มันลงล็อกที่สุดอะนะครับ โอเคแป๊บนึง มันล็อกยากครับ เพราะงั้นต้องพยายามนิดนึง โอเค เริ่มเข้าร่องแล้ว แล้วก็ เนี่ย ดึงตรงนี้ออกมาทั้งสองข้างนะครับ ให้มันเผยออกมานิดนึง แล้วก็ล็อกเข้าไปอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ในเมื่อเข้าไปได้แล้วก็ ล็อกลงไปเลย แป๊บนึง เนี่ยครับ เอาตรงนี้ลงมาล็อกก่อน นี่ด้วย โอเค ก็ เท่านี้ครับ เสร็จแล้วสำหรับ แปลงร่างเป็นรถนะครับ โอเค โอเค แล้วต่อมาก็จะมาดูร่างรถกันนะครับ โอเค ก็อุ้ยตรงนี้มันสนิทโอเค ร่างรถเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันเหมือนพยายามอิงจากรถพอร์ตที่ใช้ในเรื่องครับ แต่ว่า ด้วยความที่ตัว mainline ตัวเนี้ยมันไม่ได้ลิขสิทธิ์ของพอร์ตนะครับ ก็เลย ทำให้ร่างรถมันดูแถๆนิดนึงไม่ได้ดูแบบ สมจริงอะไรขนาดนั้นนะครับ ซึ่งมันจะมีหลายจุดเลยที่ไม่ค่อยเหมือนพอร์ตเท่าไหร่นะครับ แต่ ภาพรวมผมว่ามันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ มันก็เล่นแก้ขัดได้อะนะครับ ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องร่างรถนะ ก็ ร่างรถโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย เป็นไง ด้านใต้มีหัวโผล่ด้วย ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไปได้ก็อยากดัดแปลงบางส่วนให้ เอาง่ายก็คือบางจุดเนี่ยผมก็อยากดัดแปลงให้มันดูเหมือนพอร์ตมากขึ้นด้วยนะ แต่ว่า ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ไว้ก่อนนะครับ ของยังไม่พร้อมนะครับ โอเค ต่อมาก็สลับปืนก็ ด้านหลังเนี่ย ก็เสียบไปอย่างนี้นะครับ ไว้เก็บปืนนะครับ ด้านหลังอะเสียบได้ทั้งสองรูเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเทียบสเกลดังนี้นะครับ Studio Series 100 Rise of the Beast Bumblebee Studio Series 108 Rise of the Beast Wheeljack Buzzworthy Bumblebee Studio Series 102 Rise of the Beast Optimus Prime และตัวสุดท้าย Studio Series 109 Bumblebee Movie Concept Art Megatron ต่อไปก็จะเป็นการแปลงร่างจากรถกลับเป็นหุ่นนะครับ ตอนแปลงกลับเนี่ยก็ยากหน่อยนะครับ เพราะว่าจะต้องพยายามดึงไอ้หลังคานี้ออกมาให้ได้นะครับ ก็ เอาวิธีแบบ อย่างนี้แล้วกัน แกะแบบนี้นะครับ ถ้ามันได้นะ แล้วก็แกะด้านนี้ด้วย แล้วก็ขอบอกก่อนว่า ไอ้ตรง ที่ล็อกหลังคาด้านในตรงเนี้ย เวลาล็อกแล้วมันแน่นมากนะครับ เพราะงั้นต้องใช้แรงงัดเยอะหน่อย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพลาสติกตัวนี้มันทนเท่าไหร่นะครับ คือผมแปลงหลายรอบแล้วแหละ แต่ว่า มันจะไม่หักนะ แต่ว่า มันก็เสียวอะ ก็ ถ้าตามวิธีที่ผมนึกออกก็แงะ เอาเล็บแงะแบบอย่างนี้นะ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ เอานิ้วโป้งดันตรงด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ดูซิว่ามันจะออกไหมถ้าออกแล้วไม่หักก็โอเค โอ้ แบบว่ายังไม่ออก งั้นแกะตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็ดึงตรงนี้ ให้มันออกมานะครับ ทั้งสองข้างเลย โอเค ดูซิดันออกไหม ถ้าดันออกก็โอเคละ โอเคออก <laughs> แต่ก็เสียวหักอยู่นะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ ดันออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อย่างนี้ ดึงออกมาอย่างนี้ หลังคาไว้ก่อนนะครับ มาแปลงตรงขาก่อน โอเค ก็ เปิดตรงนี้ออกมา แล้วก็ แกะตรงนี้ออกมานะครับ ร่องนี้แหละ แกะมันออกมา ดันดึงตรงเท้าก็ได้ ไม่ดิ มัน ดันผิด น่าจะต้องดันตรงนี้ เอาใหม่ โอเค ดันอย่างนี้นะครับ เรียบร้อย แล้วก็ ตรงเนี้ยเห็นเดือยตรงนี้กับช่องนี้ไหม พยายามแบบ ให้มันลงช่องนี้ครับ ประมาณนี้ ตรงนี้มันจะมาขวางด้วย เพราะงั้นพยายามหลบมาหน่อยนะ ให้มาได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็พับไปอย่างนี้เลย เดี๋ยวนะ ก็เหมือนด้านในมันจะมี รูเสียบอยู่นะ ถ้าจะไม่ผิดนะ มีรูเสียบแล้วก็มีเดือยตรงนี้ก็ล็อกไปเลยนะครับ ล็อกให้ได้อย่างนี้นะ โอเค อีกข้างก็ทำเหมือนกันครับ น่าจะเห็นภาพขึ้นนะครับ ก็ เปิดตรงนี้ แล้วก็ หมุนมาอย่างนี้ก่อนแล้วกัน จากนั้นก็ แกะตรงนี้ อุ๊ย โอเคไหมครับ โอเค แล้วก็หมุนอันนี้ให้มันเข้าร่องนี้นะครับ แล้วก็ปิดไปเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนเอวนะครับ หมุนเอวมาอย่างนี้ โอเค ยืนได้ละ แป๊บ แล้วก็ หมุนดึงแขนตรงนี้ขึ้นมาครับ ให้ดูให้เห็นภาพ นี่ครับ ดึงอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลย แล้วก็หมุน แกะตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็หมุนแขนตรงนี้อีกรอบ แล้วก็หมุนมือนะครับ อย่างนี้ โอเค อีกข้างก็ทำเหมือนกันครับ แกะอย่างนี้ หมุนแขน หมุนมือ ได้แล้ว แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือเป้หลังนะครับ ก็ไปไม่ได้ ดันอย่างนี้ก่อนนะครับ โอเคดันมาอย่างนี้ให้มันเข้าร่องไปเลย ให้มันได้อย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็พับมาให้มันสมมาตรขึ้นหน่อยนะครับ ไม่รู้จะเรียกไงเพราะไง แล้วจากนั้นก็พับไอ้ตรงนี้ลงมานะครับ พับแบบค่อยๆค่อยๆอย่าให้ไปโดนไอ้พวกชิ้นที่มันเกินมาเนี่ยนะไม่งั้นมันขวางไม่ให้ทำเสร็จนะ โอเคพับอย่างนี้แล้วตรงนี้ก็พับเข้าไปนะครับ ให้มันเข้าไปอย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็ ลงล็อกเนี่ยครับ เดือยตรงนี้กับรูตรงนี้ ล็อกไปเลย เท่านี้นะครับ ก็ โอเค เท่านี้ก็กลับมาเป็นร่างหุ่นแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Mirage Mainline ของ Transformers Rise of the Beasts นะครับ ก็เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ามันจะว่าดีไหมมันก็ดีแต่จะว่าไม่ดีมันก็ไม่ดีเช่นกันนะครับหรือจะพูดง่ายๆก็คือ มันกลางๆเลยครับตัวเนี้ยจุดที่ถึงจะบอกว่ามันเหมือนหนังสุดแต่ มันก็มีจุดที่ขัดใจหลายจุดเหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปก็คือ ด้วยความที่สีมันเป็นอย่างนี้และภาพรวมมัน ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ ผมเลยวางแผนว่าจะไป custom หรือทำสีเพิ่มด้วยนะครับ แต่ ก็ไว้ทำหลังจากที่ผมรีวิวคลิปนี้เสร็จนะครับ โอเค ก็ สำหรับคลิป Everything for Review เนี่ยเป็นคลิปที่ ผมไม่ได้ทำบ่อยนะครับเพราะว่ากว่าผมจะได้หุ่นแต่ละตัวมาเนี่ยหรือกว่าจะได้ของมารีวิวแต่ละชิ้นเนี่ยมันใช้เวลานานมากๆครับเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อของมารีวิวบ่อยนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับและถ้าใครอยากให้คนอื่นได้ดูต่อก็สามารถกดแชร์ไปได้นะครับก็อนุญาตให้กดแชร์ได้แต่ไม่อนุญาตให้ก๊อปนะครับถ้าก๊อปเนี่ยเดี๋ยวตีมือเลย <laughs> ก็อย่าก๊อปกันนะ แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ